ก็สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับ Samsung Galaxy A05 ครับผมเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่ขายดีแล้วก็คนให้ความสนใจเยอะมากๆของแบรนด์ Samsung เลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาเริ่มต้นนะครับผมโดยราคาค่าตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ใน rate ราคา 3,000 กลางๆนะครับทำออกมาวางจำหน่ายด้วยกัน 2 รุ่น ก็จะมีตัว RAM 4 ROM 64 นะครับราคาจะขายอยู่ที่ 3,699 บาทครับผมแล้วก็ตัว RAM 4 ROM 128 จะขายอยู่ที่ 4,299 บาทครับราคาที่ผมกล่าวมาเนี่ยจะเป็นราคา Official ราคาอย่างเป็นทางการนะครับผมบางช่วงบางจังหวะในแอปช้อปปิ้งเนี่ยเขาก็จะมีแบบโค้ดส่วนลดให้เนาะคนที่ซื้อในช่องทางออนไลน์เนี่ยก็จะได้ราคาที่ดีกว่านะครับราคาก็จะถูกกว่าครับผมใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์มาทิ้งไว้ใต้คลิปให้เรากันนะครับผมเผื่อจะไปกดสั่งซื้อนะครับ Samsung Galaxy A05 นะครับตัวผมเองมีโอกาสได้ใช้งานมีโอกาสสัมผัสเข้ามาสักพักหนึ่งนะครับในคลิปนี้ก็อยากจะมารีวิวมาแชร์ข้อมูลให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับผมหลังจากที่ใช้งานมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นมือถือที่ขายใน rate ราคาเริ่มต้นที่ใช้งานมาแล้วรู้สึกประทับใจมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า Samsung Galaxy A05 ครับผมในเรื่องความลื่นไหลความ smooth ก็ตัวนี้นะครับ CPU เขาได้มาเป็นตัวแรงเลยเนาะก็จะเป็นตัว MediaTek Helio G85 นะครับทำให้การใช้งานการเล่นเกมต่างๆเนี่ยคือทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับคือแบบเกินราคานะครับผมเพราะว่าผมได้ลองสัมผัสมาแล้วผมรู้สึกประทับใจจริงๆครับผมนี่คือ Samsung Galaxy A05 นะครับในเรื่องตัวดีไซน์ของเขานะครับตัวนี้เขาจะทำออกมาพร้อมกับตัว Samsung Galaxy A05s นะครับหลายคนอาจจะงงว่าตัวไหนคือ A05 ตัวไหนคือ A05s นะครับให้สังเกตตรงนี้ครับดูจากตัวกล้องถ้า A05 เนี่ยจะเป็นกล้องหลัง 2 เลนส์แบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็น A05s เนี่ยจะเป็นกล้องหลัง 3 เลนส์เนาะฝาหลังของเขาเนี่ยก็จะมีความต่างนิดนึงนะครับถ้าเป็น A05 ธรรมดาเนี่ยจะเป็นแบบมันวาวนะครับถ้าเป็น A05s เนี่ยก็จะมีความเป็นแบบด้านนะครับผมก็จะต่างกันประมาณนี้นอกนั้นก็คล้ายๆกันครับตัวขอบอะไรต่างๆเนี่ยดีไซน์คล้ายกันใกล้เคียงกันนะครับผมก็ตัวไซส์หน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับ feeling ในการถือการหยิบจับคือดีมากครับ Samsung เขาใส่ใจในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ Dimension ในการถือการหยิบจับคือดีนะครับผมในเรื่องการใช้งานนะครับสิ่งที่ผมประทับใจเลยก็คือในเรื่องตัวชิปของเขาเพราะว่าให้ CPU มาเป็นตัวแรงครับ MediaTek Helio G85 ตัวนี้ใช้งานมาเป็นยังไงบ้างใช้งานทั่วไปมีความลื่นไหลมีความ smooth แน่นอนครับทุกคนไม่ต้องกังวลเลยว่าจะแบบไถ feed แล้วไม่ลื่นอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับไถ feed ได้แบบลื่นๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่คือมือถือที่ขายใน rate ราคาเริ่มต้นของทาง Samsung ครับ 3,699 บาทครับท่องโลกโซเชียลมีเดียก็คือแบบไถได้เร็วได้ลื่นแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยครับแบบนี้เลยเนาะ ปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดแบบนี้เลยนะครับผมก็ใช้งานได้ดีครับอันนี้ผม confirm ได้เลยในเรื่องตัว CPU ของเขานะครับผมส่วนการเล่นเกมเป็นยังไงบ้างตัวเกม ROV นะครับถ้าเราปรับกราฟิกให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมเล่นได้ลื่นแบบสบายๆเลยนะครับความร้อนควบคุมจัดการได้ดีภาพสวยกราฟิกสวย feeling ในการ touch ดีครับในเรื่องการเล่นเกม ROV เนี่ยคือเล่นได้แบบสบายๆเลยนี่คือมือถือที่ขายใน rate ราคา 3,000 กลางๆครับจาก Samsung โอ้โหแบบคือดีมากครับรุ่นนี้คือชอบมากครับผมแล้วก็ในเรื่องตัวเกม PUBG Mobile นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าให้ดูแล้วกันนะครับว่าตัวตั้งค่ากราฟิกของเขาเนี่ยปรับได้แบบใดบ้างนะครับสำหรับตัวเกม PUBG Mobile ตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเซอร์ไพรส์เลยนะหลังจากที่ได้ลองเล่นลองสัมผัสมาผมไม่คิดว่าเฮ้ยมือถือที่ขายใน rate ราคานี้เนี่ยเล่นเกม PUBG Mobile ได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูตั้งค่ากราฟิกของเขาแล้วกันนะครับ อันนี้คือไซส์หน้าจออยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับ ก็เป็นไซส์ที่แบบมาตรฐานในปี 2023 แล้วนะครับผม เพราะว่าเป็นหน้าจอที่ใหญ่เนาะ เวลาดูคอนเทนต์ดูอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เต็มที่เต็มอรรถรสนะครับ ลำโพงเขาเป็นลำโพงตัวเดียวอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เสียงชัดเจนในระดับหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ตัวแจ็ค 3.5 ยังมีมาให้ใช้งานนะครับ พอร์ตก็เป็นพอร์ต Type C เนาะ ก็เป็นพอร์ต ยุคปัจจุบันแล้วนะครับผม ใครที่มี สายชาร์จตัวเดิมอยู่หรือว่าไปต่างจังหวัดก็ยืมของเพื่อนมาได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยไมโคร USB เนี่ยค่อนข้างที่จะหายากแล้วเนาะ โอเค เข้าเกมมาแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาดูตั้งค่ากราฟิกของเขาหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ตั้งค่ากราฟิกนะครับผม ถ้าเราปรับสุดเนี่ยได้ที่ HD frame rate อยู่ที่สูงนะครับ อันนี้เล่นมีสะดุดนะ ถ้าปรับกราฟิกลงมาสมดุล frame rate ultra เล่นอันนี้เล่นก็มีดึกดักดึกดักบ้างนะครับ แต่ถ้าทุกคนปรับกราฟิกแบบนี้ครับ กราฟิกไว้ที่ดี frame rate ไว้ที่ ultra โอ้โห อันนี้เล่นได้สนุกมากครับ ลื่นไหล smooth ดีแบบมีความไวต่อการสัมผัส หันซ้ายหันขวานี่คือเร็วมากเลยนะครับ อันนี้คือดีครับ เล่นได้ลื่นเล่นได้ smooth มากครับ อันนี้ผม confirm เลยเนาะหลังจากที่ผมได้ลองเล่นลองใช้งานลองสัมผัสมานะครับ ในเรื่องการเล่นเกมตัว PUBG Mobile นะครับผม คือเล่นได้ดีมากครับ ถ้าปรับกราฟิกไว้ที่ดีแล้วก็ frame rate ไว้ที่ ultra นะครับผม ในเรื่องการเล่นเกม ส่วนตัวเกม Free Fire ก็โอ้โหเล่นได้สบายครับ ชิลๆเลยเนาะในเรื่องการเล่นเกมของเขานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องความแรงตัว CPU ของเขานะครับโซเชียลมีเดียใช้งานทั่วไปได้ดีอยู่แล้วนะครับ สืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตท่องโลกอินเทอร์เน็ตก็ทำออกมาได้ดีเล่นเกมก็ทำออกมาได้ดีครับผม ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมพูดไปเขามาพร้อมกับแรม4 GB นะครับผมเราสามารถที่จะบวกแรมพัดเพิ่มได้อีกนะครับผมให้ทุกคนมาที่ตั้งค่าแล้วก็เลื่อนลงมาที่การดูแลแบตเตอรี่แล้วก็ตัวอุปกรณ์นะครับผมแล้วก็มาที่ตัวหน่วยความจำนะครับผม แล้วก็มาตรงนี้ครับแรมพัดครับผมก็มีให้เปิด2กิกหรือว่า4กิกนะครับหรือว่าไม่ชอบก็ปิดได้เลยนะครับใครที่ไม่ชอบก็ปิดได้เนาะก็มีมาให้แบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับใช้งานได้แบบลื่นๆครับผมเนี่ยครับใช้งานได้ลื่นมาก แล้วก็ตัวนี้นะครับหน้าจอของเขาเนี่ยอยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับความละเอียดเป็น HD Plus แล้วก็ตัวภายในหน้าจอเนี่ยจะเป็นตัว PLS LCD นะครับการแสดงผลดูเนียนตาดูสบายตาดี แต่ว่าสีสันเนี่ยก็ยังสดใสนะครับ feeling ในการ touch อย่างที่ผมพูดไปครับ CPU แรงจอ touch ดีครับผมใช้งานได้ลื่นไหล smooth ครับตัวจอไม่มีอะไรติเลย ไม่ว่าจะเอามาดูคอนเทนต์ดู YouTube ฟังเพลงก็ทำออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับในเรื่องตัวจอของเขาเนาะในเรื่องการใช้งานตัวกล้องนะครับผมมาพร้อมกับกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.0 ครับผม แล้วก็กล้องหลังเนี่ยจะเป็นกล้องหลังคู่นะครับ มีความหลักอยู่ที่ 50 ล้านเลยนะครับผม ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 1.8 แล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยเป็นเลนส์ depth นะครับ เอาไว้วัดระยะความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.4 ครับผม ก็ตัวกล้องนะครับ การใช้งานทั่วไปใช้งานได้ดีครับผม ใช้งานได้แบบสบายๆเลยเนาะ อันนี้คือโหมดของเขานะครับ หน้าชัดหลังเบลอมีรูปถ่ายปกติก็มีอยู่ตรงนี้นะครับวิดีโอเนี่ยอัดได้สูงสุดที่ Full HD 60 fps นะครับ ก็เพียงพอสำหรับการทำคลิปลง TikTok นะครับผม หรือว่าทำคลิปลง YouTube ก็ยังเพียงพออยู่นะครับ อันนี้เป็นโหมดอื่นๆนะครับผมมีโหมด Pro ครับพาโนรามาอาหารกลางคืน slow motion hyperlapse ถ่ายได้หมดครับผมการใช้งานมาเป็นยังไงบ้างก็ตัวนี้นะครับตัวผมเองเนี่ยมีโอกาสได้ไปใช้งานเนาะก็ ถ่ายดอกไม้ซูมดูก็เก็บรายละเอียดได้ดีครับเห็นรายละเอียดได้ครบได้ชัดเจนแบบนี้เลยในเรื่องการถ่ายภาพนะครับถ่ายภาพวิวแน่นอนครับสวยอยู่แล้วนะครับยิ่งเป็นแบบวิวที่มันแบบอลังการแบบภูเขาอย่างเงี้ยคือสวยแบบนี้เลยนะครับในเรื่องตัวภาพวิวของเขาตัวนี้ผมมีโอกาสได้ไป เขาค้อมานะครับเวลาถ่ายภาพออกมาก็เนี่ยครับภูเขาสลับซับซ้อนก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับผม เนี่ยครับนี่คือทำออกมาได้ดีมากครับ ถ่ายภาพออกมาแล้วคือโอเคมากๆเลยนะครับในเรื่องการใช้งานตัวกล้องถ่ายภาพตัวคนเป็นยังไงบ้างก็โอเคครับพอดูได้เนาะเนี่ยครับก็ดูเนียนดีในระดับหนึ่งนะครับผมถ่ายภาพวิวคือดีมากครับผมในเรื่องการใช้งานตัวกล้องของเขานะครับก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาเริ่มต้นที่ในเรื่องการใช้งานตัวกล้องก็ให้มาดีสมราคาครับผมก็มีประมาณนี้นะในเรื่องการใช้งานตัวกล้องของเขานะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเขามาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับผมพอร์ตเป็นพอร์ต Type C ตัวนี้นะครับก็ภายในกล่องเขาเนี่ยก็จะมีหัวชาร์จนะครับก็จะมีแค่สายชาร์จมาให้เนาะอันนี้ผมได้ลอง test เกม 1 ชั่วโมงไปนะครับผมก็เล่นแบบต่อเนื่องเลยแบตเตอรี่จาก 100 นะครับผมใช้ไปเพียงแค่ 13% เองก็ถือว่าอึดพอสมควรเลยนะครับดังนั้นคนที่ใช้งานต่อเนื่องเนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะเลยนะครับผมก็คือแบตค่อนข้างที่จะอึดเนาะก็คือเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาเริ่มต้นที่ผมใช้งานมาแล้วประทับใจมากๆเลยนะครับความลื่นไหลความ smooth มีมาแบบจัดเต็มเพราะว่าได้ชิปเป็นตัวแรงหน่วยความจำก็ 64 กิกโอเคสำหรับสมาร์ทโฟนเริ่มต้นผมว่ามันเพียงพออยู่แล้วนะครับโหลดเกมพวก ROV PUBG Free Fire โหลด patch เสริมมาเนี่ยก็ใช้งานได้เพียงพออยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ในเรื่องความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับการได้อัปเดตซอฟต์แวร์ต่อความแข็งแรงความทนทานนะครับผม Samsung เขาก็มีมาให้อย่างยาวนานอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้นะครับฟีเจอร์การใช้งานอื่นๆที่สำคัญก็มีเนาะอย่างเช่นการใช้งาน2 Account นะครับผมก็มาที่คุณสมบัติขั้นสูงแล้วก็เนี่ยครับ Duo Messenger เราสามารถที่จะใช้งาน2 Account ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Line หรือว่า Messenger อะไรอย่างเงี้ยครับตรงนี้ก็มีให้ใช้งานนะครับผมหรือว่าคนที่จะซื้อให้ญาติผู้ใหญ่ต้องการฟอนต์ที่มันตัวใหญ่ๆหนาๆหน่อยตรงนี้ก็มีให้ปรับแต่งนะครับผม ก็จะอยู่ตรงนี้ครับขนาดรูปแบบตัวอักษรเราก็สามารถที่จะปรับแต่งได้ครับนี่คือฟีเจอร์ของตัว One UI ของเขานะครับใช้งานได้ดีครับผมเหมือนกับตัวแบบแพงๆเลยเนาะในเรื่องการใช้งานนะครับในเรื่องตัวฟังก์ชันของเขาครับผมก็ใช้งานได้ลื่นอยู่แล้วนะครับโอเคครับผมคลิปนี้มีประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวเจ้า Samsung Galaxy A05 นะครับเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาเริ่มต้นของทาง Samsung ที่ผมใช้งานมาแล้วประทับใจมากๆเลยนะครับใครที่หาสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคานี้เอามาไว้ใช้งานต้องการแบบสมาร์ทโฟนที่เรารู้จักไว้ใจได้ในระดับหนึ่งรุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้มาแชร์ข้อมูลมาเล่าให้ฟังประมาณนี้แล้วกันลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ